จะมีเครื่องมือใดบ้างนะ
ที่ใช้งานได้จริง
และฟรีด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา
พวกเรา Deadline Team
Deadline Team
จากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมครับ
ผมกิติศักดิ์บุญหลง ผมศตายุ พูลดี
ผมธราวุธ ขอดแก้วครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ เรื่องนวัตกรรมการจัดการข้อมูลโดยใช้ Google Suite ของฝ่ายกิจการนักเรียนโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม
ครับสำหรับโครงงานของเราจะมีวัตถุประสงค์ทั้งหมด 3 ข้อครับ คือ 1. สร้างนวัตกรรมใหม่ที่มีความเสถียรใช้งานง่าย และง่ายต่อการเข้าถึงครับ 2. เพื่อบันทึกข้อมูลให้เป็นระเบียบ และค้นหาได้ง่ายเป็นปัจจุบัน 3. ใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยลดภาระงานของคุณครูฝ่ายกิจการนักเรียนครับ
สำหรับโครงงานครั้งนี้ พวกเราได้ใช้การออกแบบเชิงวิศวกรรมประกอบไปด้วย 1. การระบุปัญหา โดยพวกเราได้เก็บรวบรวมข้อมูลจากคุณครูผู้ใช้แอปพลิเคชัน Hornet App และข้อเสนอของรุ่นพี่ที่ได้ทำ Hornet App ซึ่งได้ข้อสรุปว่า Hornet App นั้นมีคนใช้งานน้อย เข้าถึงยาก ใช้งานยาก และไม่เสถียรครับ
การใช้แอปพลิเคชันที่เราพัฒนาครั้งก่อน นะครับ มันมีปัญหาตรงที่ นะครับความไม่เสถียรนะครับ แล้วก็มีผู้ใช้จำนวนน้อยนะครับ แล้วก็รวมถึงการจัดเก็บถึงข้อมูลต่างๆมีไม่เพียงพอในการจัดเก็บนะครับ
ขั้นตอนที่ 2 นะครับ คือการรวบรวมข้อมูล พวกเราได้รวบรวมข้อมูลและนำไปสรุปปัญหาได้ว่า คุณครูต้องการความสะดวกสบายในการบันทึกและเข้าถึงข้อมูล ซึ่งจากการที่เรา ได้ศึกษาแอปพลิเคชันหลายๆตัวนะครับ พบว่า Google Suite นั้นเหมาะแก่การนำไปสร้างนวัตกรรม เพื่อช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณครูในครั้งนี้ครับ ขั้นที่ 3 นะครับ คือการออกแบบวิธีการแก้ปัญหา โดยพวกเราได้ศึกษา การทำงาน ความสำคัญ และความเชื่อมโยงกันของแอปพลิเคชัน Google Drive Google Sites Google Doc Google Form Google Sheet AppScript และ Looker Studio จากช่องทางออนไลน์ต่างๆ แล้วนำมา สร้างนวัตกรรมแบบบันทึกความซื่อสัตย์และความประพฤติของนักเรียนโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมครับ ขั้นที่ 4 นะครับ การวางแผนและดำเนินงาน พวกเราได้วางแผนและดำเนินการสร้างนวัตกรรมตามเวลาที่กำหนดไว้ครับ ขั้นที่ 5 นะครับ คือการทดสอบปรับปรุง แก้ไขและพัฒนา โดยพวกเราได้นำนวัตกรรมไปให้กับคุณครูฝ่ายกิจการนักเรียน ได้ใช้งานและประเมินผลกลับมา เพื่อให้พวกเราได้นำข้อมูลที่ได้กลับไปแก้ไขและพัฒนานวัตกรรมต่อไปครับ ขั้นตอนที่ 6 นะครับ คือการนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา โดยหลังจากที่พวกเราได้นำข้อคิดเห็นของคุณครูไปปรับปรุงแก้ไขนวัตกรรมของพวกเรา พวกเราได้นำเสนอวิธีการนี้ผ่านทางช่องทาง Google Site วิดีโอ โปสเตอร์ เว็บไซต์กิจการนักเรียน และงานแข่งขันต่างๆ ครับผม
สำหรับการสร้างนะครับ เราได้สร้างนวัตกรรมผ่าน Google Suite โดยเริ่มจาก 1. สร้างอีเมลที่เป็นกลาง คือ mwk_inno@maejai.ac.th เพื่อรวบรวมข้อมูลและความสะดวกในการติดต่อ 2. สร้าง UI จาก Google Sites ตามที่ออกแบบไว้ โดยที่หน้า UI จะเปลี่ยนไปตามอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ 3. สร้าง Google Form สำหรับบันทึกความซื่อสัตย์และความประพฤติของนักเรียนโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมดังรูปครับ 4. ใช้ Apps Script เขียนโค้ดในการสร้างเกียรติบัตรให้หลังจากกรอก Google Form โดยที่เกียรติบัตรจะถูกส่งไปในโฟลเดอร์ใน Google Drive เพื่อให้คุณครูปริ้นเกียรติบัตรไปมอบเชิดชูเกียรติ 5. หลังจากกรอกข้อมูลแล้วข้อมูลจะถูกบันทึกใน Google Sheet เพื่อนำไปใช้งานต่อไปดังรูป 6. นำข้อมูลจาก Google Sheet ไปสรุปผลเป็นสารสนเทศใน Looker Studio เพื่อให้ง่ายต่อการสืบค้น 7. เผยแพร่ข้อมูลที่สรุปผลแล้วใน Google Sites และเว็บไซต์ของฝ่ายกิจการนักเรียน
สำหรับการใช้แอปพลิเคชันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เข้าหน้าจอแล้วกดแอปพลิเคชัน ดังรูป ขั้นตอนที่ 2 เลือกหัวข้อที่ท่านต้องการ โดยที่หัวข้อสีฟ้าจะเป็นหัวข้อสำหรับ Google Form กรอกข้อมูล และหัวข้อสีเหลืองจะเป็นหัวข้อสำหรับการสรุปข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 เมื่อเข้าไปที่หัวข้อสีฟ้าทำการกรอกข้อมูลให้ครบ แล้วกด Submit ขั้นตอนที่ 4 ข้อมูลที่กรอกจะถูกปรากฏในหัวข้อสีเหลือง โดยที่จะถูกสรุปข้อมูลไว้ใน Looker Studio โครงงานของเราได้บูรณาการเข้ากับ STEAM โดยการใช้ S Science หลักการทางวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกต การแสดงความคิดเห็น หรือการนำเสนอ ในส่วนของ T เทคโนโลยี เราได้ใช้ฮาร์ดแวร์ เช่น คอมพิวเตอร์ และอินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟนมือถือ และซอฟต์แวร์ เช่น Google Suite มาใช้ในงานครั้งนี้ ในส่วนของ E Engineering เราได้ใช้กระบวนการการออกแบบเชิงวิศวกรรม มาใช้ในโครงงานเพื่อแก้ปัญหาในครั้งนี้ ต่อมา A Arts ศิลปะ เราได้นำมาใช้ในการออกแบบหน้าตา UI และศิลปะด้านการสื่อสารเพื่อนำเสนอข้อมูลในโครงงานครั้งนี้ และสุดท้ายนะครับ M Mathematics คณิตศาสตร์ เราได้นำความรู้ทางสถิติ การแจกแจงข้อมูล การทำกราฟ เพื่อนำเสนอข้อมูลผ่านสารสนเทศทาง Looker Studio
สำหรับผลการใช้งานของนวัตกรรม พวกเราได้ทำแบบสอบถามเกี่ยวกับความพึงพอใจในการใช้งาน ผ่านทาง Google Form เพื่อให้คุณครูได้เข้าไปกรอก และพวกเราได้ข้อสรุปว่าความพึงพอใจอยู่ในระดับดีมาก และสามารถแก้ปัญหาของคุณครูได้ พร้อมทั้งมีประสิทธิภาพมากกว่าแอปพลิเคชันเดิม
ครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ เป็นของฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ สามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับ มีความเสถียร ในการบันทึกข้อมูลต่างๆได้อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ รวมถึงการบันทึกภาพนะฮะ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ สามารถไปใช้ได้กับหลายๆคนนะครับ สุดท้ายก็สามารถปริ้นเกี่ยวกับเกียรติบัตรอะไรต่างๆ ให้ สำหรับนักเรียนได้นะครับ
ข้อเสนอแนะนวัตกรรมเพื่อพัฒนาต่อของพวกผมมีดังนี้ 1. ตกแต่งหน้าตาเว็บไซต์ให้น่าสนใจมากขึ้น 2. ทำไอคอนของแอปให้น่าสนใจ 3. สามารถบันทึกการขาดลามาสายของนักเรียนได้ 4. ไม่สามารถเปิดกล้องได้หากไม่ได้เปิดใน Google Chrome 5. หากเกิดการหักคะแนนความประพฤติให้สามารถส่งข้อความทางไลน์ผู้ปกครองทันที
สำหรับโครงงานในครั้งนี้นะครับ พวกเราภูมิใจมากครับที่นวัตกรรมของเราสามารถช่วยคุณครูแก้ปัญหาได้ครับ
ครับ สามารถติดตามผลงานของพวกเราผ่านทางช่องทาง QR Code ด้านล่างนี้ ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ